ต้องดูนะ
อ่ะเดี๋ยวเราทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันเด็กยืดกางแขนดูนะคะว่าติดอะไรเปล่าเดี๋ยวคุณจะเปิดเพลงแล้วเด็กทำท่าตามตามเพลงหรือว่าเด็กจะทำท่าตามจินตนาการได้เลยนะคะ
นี่แหละที่มา
ใครที่พี่มีน้องสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะผู้ปกครองก็สามารถร่วมกิจกรรมกับน้องได้นะคะถ้าสนใจ
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้พอสี่วินาทีแล้วสลับกันขวาหนึ่ง สอง สาม
เด็กๆมาไปด้วยนะคะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สามตั้งกันออกแล้วก็จงง่ายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันไปครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่ตั้งขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านั่งมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่มือเท้าจะย่อขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกตั้งขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆสี่ครั้งหนึ่งสอง สาม สี่ นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเหนื่อยไหมคะ
ไม่มี
เด็กๆเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
เป็นลมอยู่แล้วค่ะเราจะเป็นลมอยู่แล้ว
อ่าเด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปกิจกรรมเสริมประสบการณ์เด็กๆพบกับครูเอมนะคะเชิญครูเอมค่ะ
วันนี้เหลือแค่สามคนเอง
สวัสดีค่ะเด็กๆได้ยินเสียงครูเอมไหมคะ
ได้เอง
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆได้ยินเสียงครูเอมไหมลูก
ได้ยินครับ
ได้เอง
อ่าได้ยินนะคะ เมื่อวานครูเจสอนเด็กๆเกี่ยวกับอะไรคะหน่วยอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ
เหนื่อย
ไอเอ
เรียนกับอะไรเรียนอะไรคะ เสียงอะไรนะ
เสียง
เสียงรอบตัว
เสียงครับ เราต้องตั้งใจเรียนนะ
อ่าเมื่อวานครูแจ๊สอนเกี่ยวกับเสียงไปแล้วเดี๋ยวครูแอมจะเปิดเสียงให้เด็กๆฟังและให้เด็กๆทายดูนะว่าเสียงที่ครูแอมเปิดเนี่ยคือเสียงสัตว์อะไร
เย้ทำเรื่องเกมนี้เนี่ย
สักครู่นะคะเด็กๆ
เออคุย
เด็กฟังดีๆนะคะว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงอะไร
เสียง
เสียง
ตรงนี้เสียงอะไรเนี่ย
เสียงอะไรนะเมื่อกี้
เสียงเสียง
ได้ยินไหมคะ
เสือ
เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ
เสียงงู
เสียง
งูเสือครับ
เสืออ่ะเสือถูกแล้วคล้ายๆเสืออีกตัวหนึ่ง
สิงโตเหรอ
โต
สิงโตถูกต้องค่ะสิงโตเดี๋ยวเด็กๆมาฟังอีกเสียงนึงนะ
แมว แมว แมวครับคุณครู
เสียงอะไรนะ
เหมียวเหมียวเหมียวแมวครับ
แมวเก่งมากค่ะ
กินข้าวเผ็ดเผ็ดเยอะกว่าอะไร
เสียงอะไรนะ
เสียงน้อง
เสียงอะไรคะ
เสียงเป็ดครับ
เสียงเป็ด
เป็ด
อ่าเก่งมากค่ะเมื่อกี้คือเสียงเป็ด
เสียงเป็ดครับ
อ่ะเดี๋ยวเด็กๆฟังเสียงต่อไปนะคะว่าเสียงอะไร
ค่ะคุณครู
อะไรนะ
นกเป็ดค่ะ
ใช่หรือเปล่าอันนี้เป็นเสียงเครื่องดนตรีเสียงอะไรนะที่เขาใช้ตีกัน
ท้องเหรอ
กล่อง
ท้อง
ตองครับ
ท้องที่กองนะ
กลองถูกต้องค่ะ
กล่อง
จะมาฟัง
แมว กูขอจะพูดอะไรไหม
อ่ะเสียงสุดท้ายเด็กๆฟังดีนะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร เป็นสัตว์ที่อยู่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ที่มีสี่ขาแล้วกระโดดอ้าวโตเก่งมากค่ะ
ตกครับ ครับ ตก
ใช่
หนูก็ตก
อ่าเด็กๆก็ได้ทายเสียงไปแล้ว เดี๋ยว
ไม่ร้อนอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆนะคะมารู้จักกับการมีสมาธิในการฟังเสียง การมีสมาธิในการฟังเสียงจะมีสองเสียงไปให้เด็กสองเสียงก็คือเสียงเบากับเสียงดัง การมีสมาธินะคะจะทำให้เด็กๆแยกเสียงออกว่าไหนเป็นเสียงดังอันไหนเป็นเสียงเบาแล้วก็เราจะจำทิศทางได้ด้วยว่าเสียงนั้นที่เราได้ยินมาจากเสียงตรงไหนมาจากฝั่งไหนนั่นเองค่ะ
เสียงเบาค่ะที่ตัวอย่างนี้
อ่าเนี่ยตอนที่เด็กๆพูดอยู่ตอนนี้เป็นเสียงอะไรคะเด็กๆคิดว่าเป็นเสียงดังหรือเสียงเบานะ
เสียงดังครับ
เสียงดังถูกต้องค่ะ
เบาอ่า เบาค่ะ
อ่าแล้วอย่างเมื่อกี้น้อง เพื่อนพูดเมื่อกี้เด็กๆทายถูกไหมว่าเป็นเสียงใครเด็กๆจำเสียงเพื่อนได้ไหมว่าเพื่อนคนนี้คือเสียงของใครนะที่พูดเมื่อกี้
สอง น้องไปต่อ
ลงไปตองไปตอง
น้องใบตองอ่ะเด็กๆคะแล้วเสียงเบาเป็นเสียงอะไรบ้างคะเด็กๆพอจะรู้จักไหมคะ
เอาไปเสียงอะไร
อารมณ์
เสียงเบาก็คือระดับเสียงอาจจะเป็นเสียงของเด็กๆก็ได้นะคะที่เด็กๆพูดเบาแล้วก็ เสียงกระซิบเวลาเด็กๆกระซิบกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเสียง เสียงทำให้เด็กหยุดก็คือการส่งเสียงอย่างนี้เด็กๆก็คือเป็นการเสียงเบาเหมือนกัน
ยังลมน้อยๆได้ให้เขาเอาขึ้นมา
เด็กๆก็ได้รู้จักการมีสมาธิในการฟังเสียงแล้วและเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียน ไปทำกิจกรรมศิลปะหรือยังคะ
ทำศิลปะงานศิลปะสร้างสรรค์งานศิลปะสร้างสรรค์
อ่าถ้าพร้อมเด็กๆก็เตรียมอุปกรณ์แนะใครยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์นะคะรีบเตรียมเลยนะครูโบจะพาเด็กๆทำกิจกรรม
ได้ของหนึ่งก่อนหมดเลยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเชิญครูโบเลยค่ะ
เดียวเอาข้างนอกนี่แหละ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะวันนี้ครูโบจะพาเด็กมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันอ่ะเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเรียนจบกับครูแอมเด็กๆจำได้เปล่าเอ่ยว่าครูแอมให้เด็กๆลองทำสมาธิแล้วก็ฟังเสียง การฟังการทำสมาธิแล้วก็ฟังเสียงนะคะจะช่วยทำให้เราได้ยินมากขึ้น เหมือนกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่วันนี้
มาแล้วอยากมีศิลปะมาก
ค่ะนี่ไงครูโบจะบอกว่าการทำสมาธิแล้วก็ฟังเสียงนะคะเกี่ยวข้องกับงานศิลปะที่เราจะทำวันนี้เพราะว่าครูโบนะคะจะให้เด็กๆได้วาดภาพระบายสีเสียงที่เด็กๆได้ยินกันเพราะฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะทำศิลปะสร้างสรรค์กับครูโบให้เด็กๆลองหลับตาลองหลับตานะคะว่าเด็กๆอะไรบ้างที่อยู่ในบ้าน
ศิลปะสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ โออา
อ่าให้เด็กๆหลับตาสักประมาณห้าวินะคะเด็กๆหลับตาเดี๋ยวครูโบจะนับให้ให้เด็กๆฟังเสียงนะว่ามีเสียงอะไรบ้างที่ไม่ใช่เสียงครูโบนับนะ หลับตานะคะหลับตาหมดยังเลย อ่าน้องใบตองหลับตาฟังเสียงนะคะฟังเสียงนะว่าเราได้ยินเสียงอะไรบ้างที่ไม่ใช่เสียงครูโบนะ อ่าให้เด็ก เบาเสียงลงนะคะแล้วลองฟังนะว่าได้ยินเสียงอะไรบ้างครูโบจะเริ่มนับแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีใครได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ ที่ไม่ใช่เสียงครูโบอย่างของครูโบนี่ได้ยินเสียงพัดลมชัดมากเลยเพราะว่าพัดลมเขาเก่าแล้วอันนี้ใครได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ
ลม ลมครับ มาใจ
วันนี้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราที่เราทำสมาธิกันเมื่อกี้ใครได้ยินเสียงอะไรให้วาดภาพเสียงนั้นเช่นครูโบได้ยินเสียงพัดลมครูโบก็จะวาดภาพพัดลมไปถ้าเกิดใครได้ยินเสียงไก่เสียงสุนัขเสียงแมวก็วาดเสียงที่ได้ยินลงไปเลยนะคะเราเริ่มทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราเลยค่ะ ใครได้ยินเสียงอะไรสามารถวาดลงไปได้เลยตามจินตนาการของตนเองนะคะ หรือใครเมื่อกี้หลับตาแล้วได้ยินไม่ชัดก็ลองฟังอีกรอบนึงนะว่าจะได้ยินเสียงอะไรนะคะจะได้ยินเป็นเหมือนเสียงเดิมหรือเปล่า มีใครงงกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้ไหมคะเด็กๆเข้าใจกันหรือเปล่าเอ่ย
เข้าใจ
เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจบอกครูได้เลยนะเดี๋ยวครูอธิบายซ้ำอีกรอบนึงนะคะ
หนูไม่เข้าใจ หนูไม่เข้าใจอ่ะ
น้องใบตองไม่เข้าใจหรอคะ อ่ะกิจกรรมศิลปะวันนี้ของเราให้น้องใบตองลองหลับตาแล้วฟังนะคะว่าน้องใบตองได้ยินเสียงอะไรบ้างเสียงรอบๆตัวนะคะถ้าเกิดน้องใบตองได้ยินเสียงไก่เสียงสุนัขเสียงแมวเสียงคนเสียงรถหรือว่าเสียงอะไรที่น้องใบตองได้ยินนะคะน้องใบตองก็วาดสิ่งนั้นลงในกระดาษกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราเลยค่ะ ค่ะอย่าลืมระบายสีนะลูก
ได้ยินเสียงแมว
อ่าได้ยินเสียงแมวก็วาดน้องแมวไปเลยค่ะ
เดี๋ยวทีวี ทีวี หนูเสร็จแล้ว หนูเสร็จแล้วค่ะคุณครู
ค่ะเสร็จแล้วระบายสีด้วยนะคะตกแต่งให้สวยงามนะ
ค่ะ ผมอยากให้รูปหัวใจข้อต่อสองสองดวงดีกว่า
อ่ะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมเขียนข้างบนภาพของเรานะคะว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไรอย่างเช่นของครูโบนะคะได้ยินเสียงพัดลมครูโบก็จะเขียนว่าพัดลมอ่ะอย่างน้องใบตองได้ยินเสียงแมวก็เขียนว่าแมวนะคะครูโบจะได้รู้นะว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไรนะคะ
ขอทำเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมว่าแคท
ได้ค่ะเขียนภาษาอะไรก็ได้เลย ก็ข้างล่างนะคะเราจะเขียนชื่อของเรานะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้รู้นะคะว่าภาพนี้นะคะเป็นผลงานของใครนะ
ไม่เอาอ่ะ
ใครจะเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่าจะเขียนภาษาอื่นๆก็สามารถเขียนได้เลยนะคะ
ไม่ ไม่เอาอะไม่เอา อืม
ดูนะฟังฟัง
ค่ะ
ฟังดูเวลาผู้อธิบายมาฟังก็จะได้รู้ว่าเป็นอะไรแล้วเราที่เราไม่เข้าใจให้เราฟัง
ชื่อหนูเขียนไม่พอค่ะคุณครู
ค่ะหนูเขียนไม่พอหรอทำไมถึงเขียนไม่พอคะ
เพราะว่าหนูว่าอย่างนี้
ตอนว่าใหญ่อ๋อ อ่ะเขียนชื่อเล่นก็ได้ค่ะใบตองเขียนแค่ว่าน้องใบตองก็ได้ค่ะเขียนข้างล่างนะ
อ่า เราจะลบมาลบดีกว่า
มีใครวาดเสร็จแล้วหรือเปล่าคะ ใครวาดเสร็จแล้วสามารถโชว์ให้ครูโบและเพื่อนๆดูในซูมได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครวาดอะไรบ้าง น้องนับเงินวาดภาพอะไรคะน้องนับเงินได้ยินเสียงอะไรเอ่ย
นะคะ แจ๊
ไหนน้องแมววาดเสร็จหรือยังคะ
เอ๊ะเขาอยู่ไหน
อ่าใครเสร็จแล้วโชว์ผลงานให้ครูดูหน่อยนะคะครูโบจะได้ดูนะว่าใครวาดอะไรบ้างนะคะ อ่าตอนนี้เสียงพัดลมที่ครูโบได้ยินนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ เป็นภาษาอังกฤษ ทำว่าญี่ปุ่นโอ้ญี่ปุ่นมาก
อ่าตอนนี้ก็เหลืออยู่สิบนาทีนะคะ
แล้วก็
อ่าเวลาของเราก็ใกล้จะตัดแล้วสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จก็สามารถทำเป็นการบ้านได้นะคะหรือว่าใครทำเสร็จแล้วก็ค่ะอย่าลืมถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มนะคะอ่าน้องใบตองเสร็จแล้ว
ดูเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อน้องเมลเหรอคะน้องเมลเสร็จแล้วเหรอ
ค่ะเรา
ไหนน้องเมลวาดภาพอะไรคะครูบอกขอดูหน่อยค่ะ
มาพักแล้ว
อ๋อวาดภาพแมวได้ยินเสียงแมวเหรอคะ ว้าวน่ารักจังเลย
เรา
อ่ะอย่าลืมเขียนข้างบนด้วยนะคะวาดภาพที่เราเห็นนะคะเป็นสิ่งของหรือว่าตัวไหนนะคะ อ่ะน้องเมลเขียนหรือยังคะว่าเป็นแมว อ่ะอย่าลืมเขียนด้วยนะคะ
ยังค่ะ
ค่ะ
ว่าว่าเพื่อที่ เราต้องเขียนยังไง
เด็กๆคะเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วโปรแกรมของเราจะตัดแล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆวางมือจากผลงานตัวเองก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันก่อนนะ สำหรับใครยังทำไม่เสร็จก็ทำเป็นการบ้านได้นะคะ แล้วก็ใครที่เสร็จแล้วอย่าลืมจะถ่ายภาพลงไปในไลน์ของเราด้วยอย่าลืมเขียนชื่อผลงานและชื่อตัวเองด้วยนะคะอ่ะตอนนี้เรามาถ่ายรูปรวมกันก่อนให้เด็กๆเก๊กท่าสวยหล่อตามใจตัวเองเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวครูโบนะคะจะนับหนึ่งถึงสามนะให้เด็กๆเก๊กท่าอ่ะเก๊กท่าค้างไว้เลยนะคะหนึ่งสองสาม อ่ะเปลี่ยนท่านะคะอีกรูปหนึ่งนะ อ่ะเด็กๆตั้งท่าหรือยังเอ่ยเดี๋ยวครูโบจะนับนะคะหนึ่งสองสาม โอเคน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ครูแอมครูฝ้ายแล้วก็ครูโบนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณผู้ปกครองและเด็กๆมากเลยนะคะสำหรับการ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ